กลับมาติดตามช่วงแรกของรายการ D-Trend นะครับ ไปดูการเปิดตัวแฟบเล็ตใหม่จากค่าย nokia Lumia 1320 ครับ
nokia ลุยขายแฟบเล็ตราคาจับต้องได้ nokia เชื่อโทรศัพท์กลายเป็นปัจจัยที่ 5 ประกอบกับสัญญาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมา ยอดขายยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดขึ้นสู่เบอร์ 3 ในไทยแล้ว พร้อมลุยเปิดตลาดแฟบเล็ตรูเมีย 1320 ในราคา 11,500 บาท คุณญาณทน สิมะวานิชกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท nokia ประเทศไทยจำกัดบอกว่า จากยอดขายในช่วงปลายปีที่ผ่านมาต่อเนื่องถึงต้นปีนี้ ยังไม่มีสัญญาณอะไรที่แสดงให้เห็นว่ายอดขายโทรศัพท์มือถือในประเทศไทยลดลงไป แต่ก็เห็นว่าบางช่วงผู้บริโภคอาจยังไม่มีอารมณ์ในการจับจ่ายใช้สอย และเดินห้างสรรพสินค้าน้อยลง ล่าสุดมีการเปิดตัว Lumia
การที่จะเปิดดูไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้ง่ายและที่สำคัญไม่ต้องไปโหลดมาก่อนไม่
1320ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows Phone 8 ที่มีขนาดหน้าจอ 6 นิ้ว ความละเอียด HD 720p ทำงานบนหน่วยประมวลผล Qualcomm Snapdragon 400 Dual Core 1.7 GHz RAM 1 GB ออกมาตอบสนองความต้องการผู้บริโภค ที่นิยมหันมาใช้งานสมาร์ทโฟนหน้าจอขนาดใหญ่มากขึ้น และยังได้มีการทำโปรโมชั่นร่วมกับแอปพลิเคชัน แซบ Movie ให้ดูหนังเพียงเรื่องละ 5 บาท โดยจ่ายแค่ 35 บาทเพื่อรับ 280 เครดิต แล้วนำเครดิตที่ได้ไปใช้โหลดหนังที่ชื่นชอบ หนังหนึ่งเรื่องใช้ 40 เครดิต คุณจึงเพลิดเพลินกับหนังเรื่องโปรดได้มากถึง 7 เรื่อง Acer หนีตลาดโน้ตบุ๊กส่ง iconia w4 รุกแท็บเล็ต Windows Acer เผยตลาดรวมเดสก์ท็อปและ PC ปี 2556 หดตัวถึงขั้นสุดแล้ว โดยมียอดขายลดลงมากกว่า 20% เมื่อเทียบกับปีก่อน คาดว่าปี 2557 นี้น่าจะกระเตื้องขึ้นเล็กน้อย มองตลาดโน้ตบุ๊กยังคงหดตัวต่อเนื่อง และผู้บริโภคหันไปเล่นสเปคสูงกันมากขึ้น คุณนิธิพัฒน์ประวีณวงศ์วุฒิรองผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท Acer Computer บอกว่ายอดขายเดสก์ท็อป PC และโน้ตบุ๊กในประเทศไทยปี 2013 ที่ผ่านมา ขายได้รวมทั้งสิ้น 3.1 ล้านเครื่อง ลดลง 20% เมื่อเทียบกับปี 2012 ที่มียอดรวม 3.7 ล้านเครื่อง โดยหากแยกเป็นตลาดโน้ตบุ๊กเพียงอย่างเดียว จะมียอดขายรวม 1.5 ล้านเครื่อง ลดลง 25% จากปี 2012 ที่ขายได้ 2 ล้านเครื่อง โดย Acer มีส่วนแบ่งการตลาดในตลาด PC 19% และตลาดโน้ตบุ๊ก 28% คุณนิธิพัฒน์ยังบอกว่าการตลาดแท็บเล็ตนั้นที่ผ่านมาแท็บเล็ต PC ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows ยังมีตัวเลือกไม่มากนัก เนื่องจากส่วนหนึ่งผู้บริโภคมีการติดตามข่าวสาร และยังรอการอัปเดตเป็น Windows 8.1 อยู่ ทำให้ในตลาดนี้ยังคงเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป ดังนั้นเพื่อเป็นการเสริมตลาดดังกล่าวและเพิ่มทางเลือกให้มากขึ้น Acer จึงได้เปิดตัว Acer W4 แท็บเล็ตจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว ที่มาพร้อมกับการใช้งานบนระบบปฏิบัติการ Windows 8.1 ที่สามารถตอบสนองการใช้งาน และเข้าถึงไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคอย่างแท้จริง
ขอพักสักครู่ก่อนนะครับ ช่วงหน้า D Showcase จะกลับมาพร้อมกับการรีวิวสมาร์ทโฟนจากค่าย nokia Nokia Lumia 1520 ครับ